ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพล
สวย
อันนั้นแฟนเขาบอก
ไม่แฟนไม่สามีเขา
สามีเลยบอก เอาเจ้าเปิดหน้าหน่อยให้เบิ่งหน้าสวยๆหน่อย
ไม่อยาก สวยแต่ไม่อยากให้
เขาจะไปรู้ไหมนี่
ไม่กล้องมันเยอะเพราะว่าเราไม่อยาก
ก็เอาแต่ยายคนเดียว
เราไม่อยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่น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  นั่นนั่น
เอ้า
นั่นนั่น
ไม่เห็นคุณยาย
นั่น นั่นสวัสดีค่ะ
สวยไหม ตัวจริงสวยสวย
<laughs> โอ้ยอยากไม่มันนัวมันตัวไม่อยากได้อะไรอ่ะ <laughs> ได้แต่เจอ
ฮะ
อยากได้แต่ทองคุณนัน
จริงสวย คุณยาย คุณยายสวัสดีค่ะ FC มากับพี่นันสวัสดีค่ะ ดูทุกคน
<laughs>
มาทักยายหน่อย มากอดยายหน่อย มากอดยายหน่อย มากอดให้กำลังใจยายหน่อย
อืมเอาจะถือ
นี่ไงน่ารักตายหนู
ถือกล้อง
หนูให้ใครถือ
อืม
อุ้ย ถ่ายได้ไงอะเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 
ตัวน้อยตัวจริงอ่ะตัว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ FC ผมไว้เลย